สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับก็อยู่กับกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะอยู่ในช่วงของคนป่าสร้างบ้านนะครับที่แบบหลายคนเรียกร้องมาเยอะมากแล้วแบบว่าผมก็เลยจะไปแบบว่าหาที่แบบที่แบบเป็นการสร้างแบบเทพๆนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเทพมากนั่นก็คือ การขุดเขาสร้างบ้าน <laughs> คือแบบคลิปก่อนๆจะแบบว่าไม้ไผ่พวกนี้สร้างบ้านใช่ไหมครับวันนี้แม่งขุดเขาครับผมเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าเขาจะสร้างยังไงนะครับ นี่สองคนนี้ครับผม เดินตามป่าหาเขา แล้วบอกว่าโอเคตรงนี้แหละบ้านของเรา <laughs> เอาเลยครับเขาก็เริ่ม ขุดเขานะ สองคนด้วยเคียวคนละอันนะครับผมนี่แล้วก็ขุดมาแล้วโห กลัวบาดตีนมากเลยคนนั้นอะ ถ้าสมมติทิ่มไปแล้วแบบจิ้มไปในนิ้วโป้งอะนิ้วโป้งขาดเลยนะครับ เอาละฮะตอนนี้เราก็จะเห็นได้นะครับว่ามันเป็นรูแล้วนะครับผมตรงเขาเนี่ย อ่ะมาครับ โอ้โหตอนนี้เขาก็เริ่มขุด เราจะเห็นได้นะครับว่ามีคนหนึ่งขุดให้มันลึกอีกคนหนึ่งเหมือนกับว่าเมื่อกี้ขีดเส้นตีกรอบอะไรสักอย่างนะ เอาละครับตอนนี้พวกเขาก็ยังขุดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ อ๋อดูเหมือนว่าข้างในเนี่ยจะเป็นแบบ เป็นเขาเรียกว่าเป็น layer นะครับผมก็คือด้านข้างเป็น layer แหว่งๆนะครับนี่เห็นป่ะ หรือว่าจะเป็น อ๋อคือเตียง นี่ไงเป็นการ test หุ่นเพื่อเฮ้ยกูนอนได้เปล่าวะ อ๋อความยาวนะครับทดลองความยาวของตัวนะครับว่านอนได้หรือเปล่านะครับ นี่อีกคนนึงขุดเพดานด้านบน เอ๊ะนี่ขุดอะไรด้านข้างอะหน้าต่างเหรอไม่ใช่มั้ง ข้างในก็น่าจะเป็นหินเหมือนเดิมเอ้ยเป็นดินเหมือนเดิมนะครับนี่ดูดูฟังเสียงของการขุด <laughs> ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคลิปคนป่าสร้างบ้านนะครับมันจะเป็นแบบการตัดไม้แล้วก็เอามาก่อเป็นบ้านอะไรแบบนี้นะครับแต่คลิปนี้นะผมคิดว่ามันแปลกมากนั่นก็คือ เขาแม่งขุดเข้าไปในเขาเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาอาจจะมีการใช้ไม้นิดเดียวแต่ไม่เหมือนกับคลิปอื่นๆที่แบบว่าเขาสร้างกันนะครับผมคลิปอื่นๆจะแบบว่าใช้ไม้ไผ่เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ เอาละฮะตอนนี้เขาก็ขุดได้อ๋อ เป็นช่องเอาไว้ใส่ไหครับผมตรงนั้นน่ะ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องมีที่วางของนะครับเป็นบ้านนะเพื่อนๆใช่ป่ะเราจะแบบสร้างแต่เตียงก็ไม่ได้นะครับอ่ะตอนนี้เราจะเห็นได้นะครับว่า มันก็เป็นแค่รูเล็กๆรูหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ข้างในนี่ดูเหมือนจะกว้างนะครับผมเฮ้ย นี่คือเขาทำอะไรอะ ทำอะไรด้านข้างเป็นประตูเหรอแบบ ยังไงเพราะว่าปกติตอนนี้มันก็เข้าได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะโอ้สร้างให้มันสวยงามเออ นี่จะเป็นเทคนิคนี่ครับผมอย่างน้อยเนี่ยบ้านก็ต้องสวยไว้ก่อนนะครับแหมใครจะบอกว่าสร้างบ้านไม่สวยนะครับอ่ะเขาก็ขุดกันเร็วมาก <laughs> ผมว่าไอ้ขุดข้างในนั่นก็ล่อไปประมาณสองวันแล้วจริงๆอ๋อนี่ก็คือจะเป็นรูปร่างของประตูนะครับเราจะเห็นได้นะว่ามันก็จะมีแบบ รูๆนิดๆด้านข้างสองข้างเลยนะครับและนี่คือเขาทำอะไร นี่คือเอาเอาหินที่เขาโกยออกมาเอามาทุบให้มันละเอียดนะครับ จากนั้นเนี่ยน่าจะต้องใส่น้ำผสมเป็น เป็น เป็นเป็นเป็นปูนหรือว่าหรือว่าเป็นที่กันน้ำสักอย่างนะครับเพราะว่าผมดูคลิปพวกนี้มาเยอะมากก็คือเขาผสมน้ำแล้วก็ เอามาทาเอาไว้แบบกันน้ำเวลาฝนตกอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้บอกว่าไม่ต้องซึมเข้าไปในผิวดินอะไรประมาณนี้นะครับผม อ๋อก็คือเอามาทาตรงหน้าบ้านนะครับ จะได้แบบว่าดูเรียบๆสวยๆหรือเปล่า อ๋อ เตียงก็ทาเออเอาดิซึ่งพวกนี้เนี่ยเวลาพอมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะแข็งหมดเลยนะดินอ่ะมันจะแข็งโป๊กเลยนะครับ เอาเลยครับและด้วยพละกำลังอันแข็งแรงของคนป่าครับผมเขาก็ แบกไม้ไผ่ท่อนยักษ์ สองไม้ต่อคนโอ้โหอย่างใหญ่โอ้โหแล้วโคตรใหญ่ครับผม อันนี้จะเอาไม้ไผ่มาทำอะไรอ่ะ ถ้าผมขอเดาก็น่าจะเอามาเป็นเตียง กับเสาบ้านอะไรสักอย่างหรือเปล่า ก็ต้องรอดูนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้เขาใช้แค่เคียวอันเดียว ในการสร้างนะครับผมกับไหมหัศจรรย์ แล้วก็เพิ่งมีไม้ไผ่มานะครับแบ่งครึ่งไม้ไผ่แบบนี้นะครับอ๋อเวลาผ่าเขาผ่าอย่างนี้นี่เอง เอามีดผ่าไปแล้วก็เอาไม้ตีมีดนะครับตีเคียวอ่ะเห็นปะ อ๋อนี่เวลาเราติดเราติดป่าเราก็ ดูไว้ก็ไม่เสียหายนะครับไม้ไผ่ที่ผ่าครึ่งมาแล้วมา เคาะเบาๆ ให้มันแบบให้มันยึดกับดินนะครับเพราะว่าดินเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไม่แห้งทีดินอ่ะแต่พอแห้งปุ๊บมันน่าจะเกาะไม้ไผ่อย่างดีนะครับ อ๋อทำเป็น พื้น เวลาเดินจะได้ไม่ชื้นเออ สุดยอดครับผมแล้วก็มีการจุดไฟโอ้โหนี่มันโรแมนติกหรือว่าหรือว่าเขาสองคนจะ จะจะทำอะไรในในในบ้านหลังหลังนี้ อ่ะจากนั้นเนี่ยก็มี คนหนึ่งไปขุดด้านนอก อีกคนขุดข้างในเหรอ น่าจะทำเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยผมคิดว่านะครับ เพราะว่าอีกคนหนึ่งมันขุดด้านในของของห้องห้องแรกไว้แล้วนะครับ ก็ต้องมาดูด้วยกันว่าจะขุดยังไง โอ้โหแต่บ้าไปแล้วอ่ะเอาเคียวอันเดียวขุดเขาอะเพื่อนๆ <laughs> ภูเขาดินอ่ะอ่ะเราอ๋อมันทะลุกัน อ๋อแบบนี้นี่เองครับผม คือเราจะเห็นได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยมัน จากห้องแรกมันทะลุมาไอ้ตรงนี้นะครับ อีกห้องหนึ่ง เอาแล้วครับเขาก็ อ๋อนี่อีกห้องหนึ่งเล็กกว่าห้องแรกนะครับถ้าสังเกตจะดีก็คือมันจะเป็นแบบ รูเล็กๆแต่ไม่ใหญ่มากเห็นป่ะอ๋อมันเป็นรูด้านข้างนะครับ จะทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะ ขุดกันต่อไปครับผมด้วยพละกำลัง ขุดอย่างพร้อมอะเหมือนเครื่องจักรอะกึก กึกกึกกึก โอ้โห ดูเขาขุดแล้วแบบเสียวโอ้ยเสียวตีนมากจริงๆเมื่อกี้คือถ้ามึงสับนิ้วมึงนิ้วมึงขาดครับผม โอ้ดูกี่ทีก็หัวใจจะวายเอาเลยฮะสองคนนี้ ดูเหมือนจะห้องนี้จะเป็นโซฟาห้องนั่งเล่นหรือเปล่าเพื่อนๆมันดูแบบ เป็นที่นั่งด้านข้างนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็น เป็นแอ่งอะ เอ๊ะหลังจากนั้นเขาเอาไม้ไผ่มา เสียบลงไปในรูเหรอ ทำอะไรวะอันนี้ หรือว่าทำเป็นสระว่ายน้ำเพราะว่าปกติแล้ว มันก็ทำเป็นสระว่ายน้ำซะเยอะนะครับไอ้คนป่าสร้างบ้านเนี่ย เอาละฮะคนนี้เขาก็หักไม้ไผ่ต่อ อันนี้ผมดูไม่ออกเขาจะทำอะไรครับ เฮ้ย เอาใบไม้มาทำอะไรเนี่ยจะสร้างใบไม้ให้มันสวยงามหรือเปล่าเพราะว่าปกติเอาใบไม้มาก็เอามาตกแต่งให้มันสวยงามนะครับ เฮ้ยแต่อันนี้ผมไม่เคยเห็นว่าเขาเด็ดใบไม้ออกมา ใส่ลงไปในไม้ไผ่ เฮ้ยอันนี้ดูคลิปอื่นกี่เป็นสิบสิบคลิปก็ไม่เคยเห็นวิธีนี้นะครับว่าเขาทำอะไรอ่ะ <laughs> เอาใบไม้มาใส่ในไม้ไผ่แล้วก็ เหมือนยำไม้อ่ะยำใบไม้นะครับ อันนี้เขาจะทำอะไรวะ เท เฮ้ยมันเป็นน้ำสีเขียวเหรอ มันทำไมเป็นน้ำสีเขียวได้ยังไงเมื่อกี้ใส่แค่ใบไม้ลงไปในกระบอกไม้ไผ่ หรือว่าผสมน้ำด้วยแล้วก็ ยำให้มันเป็นสีเขียวอย่างนั้นเลยเหรอ ให้คนหนึ่งก็เด็ดไปแบบชิวๆ เอาแล้วครับเขาจะเอาไอ้สีเขียวๆไปทำอะไรวะเพื่อนๆ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยว่าเขาจะ ไม่เคยเห็นใครทำนี่คือ เอาสีเขียวมาทา มาทาทั้งห้องเลยเหรอ โอ้นี่คือเป็นการ ตกแต่งสีเขียวตามธรรมชาติให้มันสวยงาม <laughs> ปกติแล้วเนี่ยผมจะเห็นแค่แบบถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นแบบพวกดอกไม้สีน้ำเงินก็จะเป็นพวกดอกไม้แบบเล็กๆเอามาทำนิดๆหน่อยๆนะครับแต่นี่คือ เอาใบไม้อะไรสักอย่างมายำเป็นสีเขียวแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยสีเขียวสวยด้วยนะไม่ได้แบบสีเขียวแบบกากๆนะครับเอาแล้วฮะก็เอาเทียนมาอีกแล้วครับ เพิ่มความโรแมนติก และก็มาพร้อมไห ที่ใส่น้ำอ๋อก็คือ ไปเอาน้ำมาใส่นะครับก็คืออย่างที่ผมเห็นหลายๆครั้งก็คือ ก็เดินเดินเอาไหเนี่ยไปไปที่แม่น้ำแล้วก็เอาน้ำใส่ไหมาเทน้ำใส่ในนี้นะครับผม อ๋อก็กลายเป็นสระว่ายน้ำเหรอแต่น้ำมันขุ่นไปไหม และนี่คืออ๋อกระบอกไม้ไผ่ เอาเอาน้ำออก อ๋อผมคิดว่าต้องการเป็นการ ล้างล้างโคลนดินอะออกไปส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือเทน้ำทิ้งออกไปบางส่วนนะครับ ให้น้ำมันใสขึ้นนั่นเองเห็นป่ะตอนนี้เราเห็นได้นะครับว่าน้ำมันไม่เป็นสีน้ำตาลแล้วมันเป็นสีใสแล้วนะครับ อ๋อนี่คือเขาทำรูระบายน้ำไว้ด้วยนะครับผม <laughs> เอาละครับเมื่อเขาทำเสร็จทุกอย่างก็ได้เวลาพักผ่อนครับนั่นก็คือ การว่ายน้ำเล่น ในรูเขา <laughs> นี่คือการสร้างบ้านแบบใหม่ที่แบบว่าเดินเดินหาเขาแล้วก็โอเค ขุดเลยแล้วก็ขุดนะครับโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูคนป่าสร้างบ้านที่แบบว่าเป็นแนวใหม่นะครับนั่นก็คือการขุดเขาสร้างบ้านนั่นเองนะครับนั่นก็คือ ขุดเขาให้เป็นรูแล้วก็สร้างทุกอย่างข้างในเขานั่นเองนะครับเราจะเห็นได้นะครับว่าเขาใช้อุปกรณ์น้อยมากนั่นก็คือใช้แค่เคียวไหไม้ไผ่ แล้วก็ มีใบไม้ผสมสีให้มันเป็นสีเขียวนะครับอันนี้เจ๋งมากเลยผมไม่เคยเห็นนะครับอ่ะยังไงก็ ใครที่ชอบการสร้างบ้านแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพราะว่าคนคนเนี่ยขอมาเยอะมากว่าแบบให้ผมทำคนป่าสร้างบ้านนะครับก็ใครที่มีคนป่าสร้างบ้านแบบไหนเท่ๆก็ส่งมาได้นะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ